ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของหนุ่ม กรรชัย อี พี หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เขาวานให้หนูเป็นสายลับ เขยล้นเข่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เดือนดับที่สบทา ฝ้ายแกมแพ เจ้าจอม แม่ละครเทิดพระเกียรติ หมาดำ สี่แยกอายุน้อย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แม่ย่านาง สุริยาที่รัก เทพบุตรสุดเวหา รอยอาลัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อเธอ ปราสาทมืด ตุ๊กตามนุษย์ ดงดอกไม้ กระเช้าสีดา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เหมือนคนละฟากฟ้า หัวใจเถื่อน ไอ้คุณผี สามใบไม่เถา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นางกลางไฟ ตะลอนทัวร์ ระเบิดเถิดเทิง ฝึกหัวใจไว้ให้รัก ดาวเรือง เพิงบุญ รับบทสุรทิน ดารายัน เพื่อนกันเฉพาะวันหยุด ภาพยนตร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ จินตปาตี ทานตะวัน เสน่หาพยาบาท ทรามวัยกับไอ้จก เลือดรักเลือดริษยา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ไฟลวง เลื่อมสลับลาย เชลย รับเชิญ ระเบิดเถิดเทิงตอนตัวประกัน พ่อจอมยวนแม่จอมยุ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดแต่ชาติปางไหน สลักจิต รับบทเกริก สามี รับบทวศิน เพลงเงา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สาวน้อยคาเฟ่ ฝนตกขี้หมูไหล คนอะไรมาพบกัน เทพบุตรสลัม ไอดินกลิ่นไวน์ รับบทมโน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กบฏหัวใจ คนสองคม ลูกทาส รับบทคุณมาโนช ยอดปรารถนา เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เกมตัณหา สามีเงินผ่อน ทองประกายแสด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รุ่งทิพย์ สวัสดีคุณนาย จรชนยอดรัก ถามฟ้าหารัก ติดตามต่อได้ที่หนุ่ม กรรชัย อี พี สอง นะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ